แล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ร้านกาแฟที่อยู่ในตลาดนางเลิ้งกันนะครับ วันนี้ว่าร้านกาแฟเนี่ยค่อนข้างที่จะอร่อยมากๆเลย แล้วมาตลาดนางเลิ้งทุกทีเนี่ยต้องมาร้านนี้ครับ
ต้องบอกว่าบรรยากาศร้านกาแฟร้านนี้นะครับเรียกได้ว่าบรรยากาศสบายๆสไตล์แบบเหมือนอยู่บ้านนะนะครับแล้วก็โฮมมี่มากๆที่นั่งอาจจะไม่ได้เยอะมากนักแต่ว่านั่งทุกครั้งก็สบายทุกครั้งเลยนะครับก็ด้านในก็จะมีจัดที่นั่งไว้หลายโซนเช่นเดียวกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าสำหรับใครที่มาเดินตลาดนางเลิ้งแล้วก็อยากจะหาร้านกาแฟเย็นๆไว้นั่งพักสักเล็กน้อยนะครับร้านนี้เนี่ยก็ถือว่าเหมาะมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นร้านประจำของครอบครัวเลยเหมือนกันนะครับ